เอาล่ะครับ ก็อยู่กับผม Idiot TV นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องตัวละครละกัน เนื่องจากช่วงนี้ผม stream แล้วก็มีน้องๆบางคนเนี่ย หลายคนเลยแหละถามว่าเฮ้ยปั้นตัวนู้นดีไหม ปั้นตัวนี้ดีไหม ตัวไหนใช้ได้ระยะยาว ตัวไหนแบบ นู่นนี่นั่นได้ระยะยาว นู่นนี่นั่นได้ระยะยาวแบบ ผมควรจะปั้นตัวนี้ไหม ตัวนี้คุ้มไหม ตัวนั้นคุ้มไหม อะไรคุ้มไหม อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะมาตอบในคลิปนี้เลย ส่วนมากคำถามที่ผมจะเจอบ่อยก็คือ โอดะ ลุคาวะ เซนโด ฟุกุดะ แล้วก็ซากุโรน โอเค มาเริ่มกันที่โอดะก่อนเลย โอดะปั้นดีไหม ดีครับ เป็นตัว support เพื่อน โอดะเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ไปได้เกือบทุก comp ใช้คำว่าเกือบทุก comp นะ บาง comp เนี่ยอาจจะไปไม่ได้ แต่ ไปได้เกือบทุก comp ตัวสารพัดประโยชน์ ถ้าอยากปั้น ปั้น ปั้นเลย ตัวนี้ถูกมากๆ ถ้าเทียบกับตัวอื่น ข้อดีของโอดะคือ rebound ดี เก็บบอลดี ช่วยทำแต้มได้ ลักไก่ได้ เป็นตัว support center ใหญ่ได้ เป็นตัว rebound รองได้ หรือเป็นเบให้ ace ได้ เป็นได้หมดโอดะที่เป็นตัว support เพื่อน แต่อาจจะไม่ได้ เป็น ace ได้แบบทำแต้มโดดเด่น อะไรอย่างนี้ ข้อเสียก็คือตบ โอดะตบไม่ค่อยดีครับผม อันนี้ต้องพูดตรงๆ โดยเฉพาะ patch นี้ปรับมาให้บล็อกเนี่ยมันดูไม่เวอร์เหมือน patch ก่อนๆ ดังนั้นใครจะเล่นโอดะก็ระวังนิดนึง แต่ถ้าถามความคุ้ม ผมชอบครับโอดะเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก คือมันไปได้กับทุก comp คืออารมณ์เหมือนโอดะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบ คิดไม่ออกกดโอดะ คิดไม่ออกกดโอดะไปได้หมด มันช่วยปิดวงนอกได้ เข้ามาซ้อนวงในได้ เข้าไปซ้อนเพื่อนอีกคนนึงได้ rebound ได้ เก็บบอลได้ทำแต้มได้ คือครบถ้วน แต่ว่าจะเสียเรื่องค่าบล็อกนิดนึง แต่ว่าได้ครับผม มาที่ อีกหนึ่งตัว ที่ น่าจะถามบ่อย เอาจริงซากุโรนอะ ซากุโรนพูดถึงซากุโรนก่อน ซากุโรนเนี่ย ควรทำไหม ดีไหมพี่อะไรอย่างนี้ ซากุโรนเนี่ยผมให้ในเคสเดียวกับโอดะเลย เป็นหนึ่งตัวที่ไปได้กับทุก comp ซากุโรนเหมือนกัน เลือกมา คิดอะไรไม่ออกเลือกซากุโรนได้ ซากุโรนข้อดี ตบดี rebound ดี มี2 ulti แต่ที่ถ้าผมเลือกระหว่างความโหดระหว่างซากุโรนกับโอดะนะ มันโหดคนละแบบ ซากุโรนเนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบ เกมรับแน่น เกม rebound ดี ช่วยทำแต้มได้ดีกว่าโอดะแต่การเล่นเป็นเบเนี่ยแบบเบแบบโอดะคือโอดะมันสามารถเล่นแบบเป็นเบ 100% ได้เลยครับเบแบบเบ ให้ลูคาว่าเบให้เซนโด 100% ทั้งวิ่งตามเก็บบอลที่ โดนตบแล้วก็คอยเก็บ rebound ได้แต่ซากุเนี่ยมันจะบทบาทมันจะ ต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าซากุเนี่ยมันจะเหมือนเก่งในเรื่องของเกมรับตบ rebound แต่ว่าจะให้วิ่งคอยเก็บบอลทั่วสนามแบบโอดะหรือการซ้อน2ตัวอาจจะไม่ดีเท่าโอดะแต่ก็ทำได้นะเพราะวิ่งไวเหมือนกันแต่ไม่มี skill เก็บบอลโอดะเก็บบอลดีกว่าแต่ซากุจะได้เปรียบเรื่อง เก็บ rebound เกมตบ ulti confirm rebound ulti ตบ ดีเหมือนกันแต่ราคาซากุก็แพงกว่าโอดะเหมือนกัน แต่ถ้าสมมติให้เราเลือกระหว่างซากุกับโอดะเนี่ยผมจะต้องถามก่อนเลยว่า คุณชอบแนวไหนมากกว่ากันโอดะเป็นเซนเตอร์ที่ all around ไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นเซนเตอร์เดียวก็ได้เล่นเซนเตอร์ใหญ่ก็ได้ แล้วก็คอย support เพื่อนได้เยอะในกรณีที่แบบโอเคคุณมีเพื่อนที่เล่นซากุล้นอยู่แล้วคุณอาจจะเลือกโอดะมาช่วย support เขาอย่าไปทำตัวซ้ำกันแต่ซากุล้นกับโอดะเนี่ยแนะนำ2ตัว ชอบแบบไหนมากกว่ากันชอบตบมันๆเอา ซากุ ชอบแบบ วิ่งทั่วสนามเป็นเบ้เพื่อนคอยเก็บบอลคอย rebound คอยนู่นคอยนี่เอาโอดะเพราะซากุเนี่ยมันอาจจะวิ่งไม่ทันขนาดนั้น โอเค อีกหนึ่งตัวคือฟุคุดะ advance เนี่ยเนื่องจากตอนนี้มันแจกแบตมาเยอะเนาะหลายๆคนก็อาจจะมีพรแล้วก็อาจจะถามว่าเฮ้ยผลควรทำต่อไปดีไหม ฟุคุดะ ดีครับ ถึงตอนนี้เนี่ยคนอาจจะยังตบมันไม่ค่อยมายังไงดีมันอาจจะตบไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเพิ่งปรับจังหวะการตบมาเพิ่งมีท่าใหม่มาอะไรเงี้ยแต่ซึ่งหลายๆคนในระดับสูงๆเขาก็ตบกันได้หมดแล้วแต่ฟุคุดะเนี่ยมันยังมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างครับผมคือมันต้องดึงตัวประกบเยอะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ rebound ได้ค่อนข้างดี ใครจะเห็นได้ว่าเนี่ย เดี๋ยวผมดู history rank ของผมได้ไหม มันดูตรงไหนนะ นี่ rebound เนี่ย 2.66 ต่อ 1 เกม เนี่ยถือว่า rebound ดีมากๆครับฟุกุดะ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นตัวทำแต้มอย่างเดียวก็ได้ครับผมและด้วยราคาของมันเนี่ยที่ตอนนี้ดีน่าเนี่ยแจกมาเยอะมากเนี่ยคือดูจากผมเนี่ยผมไม่ได้ทำหมดนะแล้วก็พรผมมัน100ตั้งนานแล้วฟุกุดะ ผมยังมี20กว่าใบเลยเนี่ย28ใบเลย ที่ได้มาเหลือเปล่าๆของฟุกุดะ ทำได้ครับผม ฟุกุดะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีแต่ว่าเจอลูคาว่าอาจจะลำบากหน่อยเพราะใช้ท่าสุ่ม4สุ่ม5จะโดนลูคาว่ากอบ แต่ว่าทำได้ด้วยราคาที่ถูก ถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกก็กดฟุกุดะก็ทำได้ครับผมไม่จำเป็นที่ต้องกดมาทำแต้มแต่กดมาเป็นตัว rebound ได้เหมือนกันเพราะฟุกุดะ rebound ได้ดี โอเค มาถึง ปัญหาโลกแตก ลูคาว่ากับเซนโด ตัวไหนดีครับพี่ ลิง2ด้วยอะ3ตัว 3ตัวเท่ประจำ meta เลือกได้ผมเอาตัวไหนดีครับพี่ลูคาว่าเซนโดลิง2ผมจะบอกเลยว่า ถ้าเอาตัวที่เก่งที่สุด ลูคาว่า เก่งที่สุดใน3ตัวนี้เก่งมากเกมรับเกมลุก เป็นได้ทั้ง SF ตัวถลุงคะแนนหรือจะเป็น point guard ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยต้องบอกก่อนนิดนึงว่ามันจะมีโหมดแบนเข้ามา ในการเล่น ranking ธรรมดาอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอาจจะแบนในเฉพาะ Super Slam Dunk แต่ซึ่งอย่างที่เราเห็นครับตอนนี้คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้อง Super Slam Dunk คุณก็สามารถเจอ Super Slam Dunk ได้ดังนั้นการที่คุณทำลูคาว่าเนี่ยแล้วคุณอาจจะไม่ได้มีงบเยอะ มันอาจจะทำให้คุณเสียดายหรือเปล่าเพราะว่าพอทำไปอาจจะไม่ได้เล่นอาจจะโดนแบน แต่ถ้าถามว่าเล่นตอนนี้ตัวไหนเก่งที่สุดอยากเอา rank ลูคาว่าเป็นตัวที่ โกงครับ กดกับ comp ไหนก็ได้ลูคาว่าเข้าได้กับทุก comp เข้าได้กับทุก comp เลย เล่นกับ2 center เล่นกับ1 center แล้วก็1 SG เล่นกับ1 rebound 1เบสลูคาว่าเล่นได้หมด ถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกเล่นลูคาว่า ถ้าคุณอยากเอาแต้มนะอยากเอา rank ก็เล่นลูคาว่าจะสังเกตได้ว่ามันเก่งถึงขนาดที่ว่าเป็น meta ทุกตัวเลยเอ้ยทุกตาเลยเจอแทบทุกตาลูคาว่าเบื่อมากๆสำหรับผมโอเคมาในฝั่งของเซนโดกับลิง2เซนโดกับลิง2เนี่ยมีข้อแตกต่างกัน เรียกได้ว่า พูดได้ยังไงดี ข้อจำกัดนะถ้าให้ข้อจำกัด การเล่นของลิง2เนี่ยถ้าเกิดคนงบน้อยผมบอกให้เลยว่าคุณตัดไปได้เลยลิง2ถ้าคุณไม่ได้ชอบในความเท่ของมัน เล่นยาก เล่นยากในที่นี้คือ อย่างเซนโดเนี้ย comp ในทีมเราอาจจะต้องเอื้ออำนวยให้เซนโดเล่นอาจจะต้องเอา SG มาดึงตัวประกบแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง rebound ดีๆหรือคอยเก็บบอลดีๆหรือแม้กระทั่งอาจจะต้องมีสกรีนกอและมาช่วยเซนโดแต่ลิง2เนี่ยปัจจัยมันไม่ได้อยู่ที่ comp เราอย่างเดียว มันอยู่ที่ comp ฝั่งตรงข้ามด้วยถ้ามีมากิมี PG อย่างเงี้ย PG ที่ใส่ rune steal มาดีลิง2เล่นยาก ดังนั้นผมอยากให้ตัด ลิง2ไปเลยถ้าเกิดสมมติ คุณไม่ได้แบบ พร้อมที่จะเติมแล้วแบบทำหลายๆตัวแบบอยากเอาตัวหนึ่งมาเป็นตัวชูโรงของคุณ ในตำแหน่งของ SF หรือแม้กระทั่งซากุโอดะด้วยรวมด้วยนะ ผมอยากจะบอกว่า ตัดไปเลยลิง2เพราะว่ามันเป็นตัวที่ โอเคเนี่ยผมทำพรร้อยมาเนี่ยผมยังเล่นได้ไม่กี่ตาเลยต้องพูดตรงๆเพราะว่า comp บางทีน่ะมันไม่เอื้ออำนวยครับผมสำหรับลิง2มันเป็นตัวที่เล่นคนเดียวแบบ 100% หนักกว่าเซนโดอีก แต่ลิง2มีข้อดีนะ ข้อดีของลิง2คือนี่ครับ ท่าตบของมันท่าวิ่งของมัน คือมันวิ่งไวมาก แล้วมันป้องกันดีครับผมอันนี้คือข้อดีของลิง2นะคือมันป้องกันดีและ steal ได้ด้วย แต่ข้อเสียก็อย่างที่บอกครับผมข้อจำกัดมันเยอะ ในส่วนของเซนโดล่ะ เซนโดเป็นตัวที่เกมรับดีครับตบดีแล้วก็มีท่า warp ตบเหมือนกัน ซึ่งมันดีกว่าลิง2นิดนึงตรงที่ว่าท่า warp ตบมันไกลแล้วก็ได้ท่าเพิ่มแต่ข้อเสียก็คือถ้าคุณไม่มี ulti คุณใช้ไม่ได้ในเกมรับเนี่ยผมว่าเซนโดกับลิง2สูสีกันแต่ผมชอบที่ลิง2มากกว่า เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ ulti แล้วก็ตบง่ายกว่าในส่วนตัวผมนะแต่เซนโดก็ดีครับผมแต่ เซนโดเนี่ย comp ในทีมอาจจะต้อง จำกัดนิดนึงอาจจะต้องเลือก comp ให้ถนัด แบบว่าให้มันเหมาะกับเราไม่งั้นแบบหลังๆเนี่ยเซนโดมันปล่อยบอลค่อนข้างยากครับเจอคนปิดเป็นเนี่ยโดนตบ ทุกกระบวนท่า แต่ก็ ยังพอเล่นได้ถ้ามี comp เฉพาะแล้วก็เกมป้องกันแข็งแรงครับผมเกมเซนโดตบดีมากๆถ้าตบเนี่ย เดือดถ้าตบแม่งโหดมากๆเลย เนาะ ก็ลองพิจารณากันดูแต่ถ้า3ตัวเนี้ยนะผมบอกเลยนะเซนโดกับลิงเนี่ย ถ้าเกิดเอาความยืดหยุ่นเซนโดยืดหยุ่นกว่าไปได้กับหลาย comp มากกว่าแล้วก็ไม่อาจจะไม่ต้องคำนึงจากฝั่งตรงข้ามเยอะเท่าไหร่อย่างลิงเนี่ยต้องคำนึงจากฝั่งตรงข้ามเยอะนะเจอ PG ไม่พอผมลืมพูดไปเจอลูคาว่าก๊อปไปเนี่ยโหเฮียท่าตบโคตรยาก เซนโดยืดหยุ่นมากกว่าลิง2ถ้าเกิดงบไม่เยอะและใจไม่รักจริงๆผมว่าอย่าทำเลยส่วนลูคาว่าเนี่ย ผมพูดตรงก็ทำเลยครับโกงคุณคิดอะไรไม่ออกคุณเล่นลูคาว่าได้แน่นอนมีลูคาว่าเล่นได้แน่นอน เล่นไปเลยโกงแน่นอนซากุ กับโอดะ เก่งทั้งคู่แต่ถ้างบน้อยทำโอดะครับผมสารพัดประโยชน์เหมือนกัน เล่นได้ยาวแน่นอนโอดะเล่นได้ยาวแน่นอนซากุ อย่างตัวที่หายไปเฟดๆก็คือในการเล่นระดับสูงๆในเซิร์ฟต่างประเทศก็จะเป็นเซนโด หายไปเยอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนตบเริ่มได้ละแต่ลูคาว่าเนี่ย ผมจะให้3ตัวเลยที่ไม่ควรที่ยังไงก็เล่นได้แน่นอนก็คือโอดะ ซากุ ลูคาว่า คือมันเป็นตัว ที่ออราวทำได้ทุกแบบหลายอย่างยังติด meta ไปอีกนานอย่างเซนโดกับลิง2เนี่ยเฉพาะทางบาง comp ก็ยังดีอยู่อะไรก็ยังดีอยู่อย่างฟุกุดะ ต้องยอมรับว่าพอหลังๆเนี่ยถ้ามันตบง่ายกว่าเซนโดเนาะ ดังนั้นฟุกุดะเนี่ย ก็ยังเล่นได้อยู่ครับแต่ด้วยความที่ตัวมันถูกแหละมันก็เลยท่ามันก็เลยอาจจะ ตบง่ายกว่าแต่ว่ายังมีความเก่งครับถามว่าปั้นแล้วเล่นได้นานไหม ก็นานนะผมว่าเล่นได้อีก หลายซีซั่นเลย2ซีซั่นอะเป็นอย่างน้อย แล้วถามว่าเฮ้ยไม่พูดในส่วนของแว่นแตกหรอคือแว่นแตกมันจะแตกต่างกับตัวพวกนี้หรือกระทั่งรันโกด้วยนะ คือเหมือนการเล่นสไตล์การเล่นมันอาจจะไม่ออราวเท่าถ้าพูดแว่นแตกกับโอดาเนี่ยแว่นแตกเนี่ยอาจจะไปไม่ได้ทุก comp แต่โอดาเนี่ยไปได้ทุก comp รันโกเนี่ยก็อาจจะไปไม่ได้ทุก comp แต่โอดาไปได้ทุก comp ซากุก็เหมือนกันไปได้ทุก comp แว่นแตกกับรันโกไปไม่ได้ทุก comp ดังนั้นผมเลยจะยกแบบตัวที่มันแบบว่า คิดว่า มันน่าจะเล่นได้ยาวๆมาเนาะแล้วก็ตัวที่คนให้ความสนใจ หลักๆก็โอดะ ซากุ ลุคาวะ แล้วก็ถ้าไม่นับเรื่องราคาก็ฟุกุดะ ทำได้ครับผมตัวนี้แล้วแต่ความชอบเลยสุดท้ายก็คือแล้วแต่ความชอบ โอดะซากุเนี่ยตัว all around เกมลุกได้เกมป้องกันได้อย่างฟุกุดะเนี่ยโอเคเกมตบอาจจะไม่ดีหน่อยแต่ได้เกม rebound มาทดแทนลุคาวะเกมบุกเกมลุก เกมบุกกับเกมรับเดือดแน่นอนเนาะแล้วสุดท้ายก็เซนโดกับลิง2ถ้าเกิดคนงบน้อยแนะนำให้ทำเซนโดแทนครับผมถ้าไม่อยากเล่นลุคาวะนะเพราะว่าอย่างที่บอก เดี๋ยวพอมีโหมดแบนมาลุคาวะอาจจะโดนแบนทุกตาก็ได้ดังนั้นก็ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ใช้ในการตัดสินใจแต่เซนโดกับ ลิง2ก็เชียร์เซนโดมากกว่าเพราะว่าลิง2เนี่ย จากใจเลยเล่นยาก จากคนที่เล่นมา โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันบางทีอาจจะตอบได้ไม่หมดเนาะบางทีเพราะว่าผม ไม่ได้ตั้งคำถามเหมือนไม่ได้รับคำถามมาเป็นแบบผมเอามาพูดเองเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครสงสัยตัวนู้นตัวนี้แนะนำมาอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่างๆก็เข้ามาดู stream ได้ครับจะพยายามมา stream ทุกวันอาจจะช่วงบ่ายโมง3โมง4โมงแล้วแต่เวลาที่ผมตื่นแล้วแต่เวลาที่ผมว่างแต่สุดท้ายยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบาย